นั่นไงแก เห็นไหม ฉันบอกแล้ว ต้องเป็นยาบ้าแน่ๆเลย มันรีบรับของแล้วก็รีบเข้าบ้านไปเลย
จริงๆแล้วคนส่งของมันรีบกลับด้วย
เฮ้ยแกฉันกลัว
หรือว่ามันมีคนใหญ่คนโตวะตำรวจเลยไม่กล้าเข้ามายุ่ง
เออขอบคุณคุณชาลิตานะครับที่เอฟเสื้อตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับผม อ้าว พวกคุณเข้ามาในบ้านผมได้ไงเนี่ย
แกจะเอาไงกันดี
โอ้ยแกก็อย่าเร่งฉันสิจะให้ฉันบอกเขาหรือไงล่ะ ว่าฉันโทรแจ้งตำรวจว่าเขาเป็นคนขายยา นี่ไอ้เกด แกคิดเหมือนฉันไหมอะ ว่าไอ้บ้านหลังนั้นอะ มันแปลกๆปะวะ คือฉันน่ะไม่เคยเห็นมันทำงานทำการอะไรเลย วันๆเอาแต่โทรสั่งอาหารมากินที่ห้อง ฉันว่ามันรวยขึ้นแปลกๆว่ะ หรือว่ามันจะขายยากันแน่ แกคิดงั้นปะ
เออ นั่นดิ แล้วเราอยู่บ้านใกล้มันแบบเนี้ยจะซวยไปด้วยไหมเนี่ย
ฉันก็กลัวเหมือนกัน โอ้ยชีวิตก็ข้าวสวยเนาะข้าวสวย ได้มาอยู่บ้านใกล้กันกับพวกเอเย่นขายยา น่ากลัวชิเป่งเลยแก
อ้าว พี่ๆสวัสดีครับ
เฮ้ย มาสวัสดีแกด้วยอะเขาสวย
หวัดดีแกนั่นแหละ
เออวันนี้ไม่ไปทำงานกันเหรอครับ
เออไม่ไปจ้ะวันนี้อยู่บ้าน
อ๋อ งั้นเหรอครับ
อุ้ยขนลุก แกกล้าไปคุยกับมันได้ยังไงอะ
โอ้ยฉันก็ไม่อยากคุยนักหรอก เขาถามมาก็ตอบตอบไป ขืนไม่ตอบนะมันเอาปืนมายิงตายแน่เลย
ทำอะไรอยู่จ้าสาวๆ เย็นนี้ไปปาร์ตี้หมูกระทะกันไหม
ปาตรงปาร์ตี้อะไรกันล่ะ เนี่ยฉันสองคนกำลังนั่งจับผิดไอ้ไนท์กันอยู่เนี่ย ฉันว่ามันต้องขายยาแน่เลย
เออว่ะคิดเหมือนกันเลยวันๆอยู่แต่บ้าน มีเงินเยอะแยะขนาดนี้จะหาที่ไหนได้นอกจากขายยา
เราจะทำยังไงกันดี แจ้งตำรวจเลยดีไหม
กลัวมากเลย นั่นไงแก เห็นไหม ฉันบอกแล้ว ต้องเป็นยาบ้าแน่ๆเลย มันรีบรับของแล้วก็รีบเข้าบ้านไปเลย
จริงๆแล้วคนส่งของมันรีบกลับด้วย
เฮ้ยแกฉันกลัว
แบบเนี้ยเราจะอยู่ไม่ได้กันนะเว้ยแก ถ้าข้างบ้านเราอ่ะยังเป็นพวกค้ายาแบบเนี้ย ถ้าวันไหนเกิดมันคลั่งขึ้นมา เอามีดมาปาดคอฉันทำไงอะแก
เออว่ะ อย่างนี้ชุมชนเราไม่ปลอดภัยนะเว้ย
เฮ้ยเราเราจะทำยังไงกันดีอะแก
งั้นฉันว่า เราแจ้งตำรวจดีป่าวะแกเหมือนที่แกบอกไง
ดีดีงั้นโทรแจ้งตอนนี้เลย
เออเออเออโอเค ฮัลโหลคุณตำรวจสวัสดีค่ะ เอ่อพอดีว่าที่หมู่บ้านของฉันนะคะมีคนขายยาค่ะ หมู่บ้านบันเทิง Entertainment ค่ะ ซอยเก้าคุณตำรวจรีบมาเลยนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เรียบร้อยละ
เฮ้ยเขาสวย ทำไมตำรวจยังไม่มาอีกอะแกโทรไปแจ้งนานแล้วนะเว้ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแกก็เห็นนี่ว่าฉันแจ้งไปแล้ว
หรือว่ามันมีคนใหญ่คนโตวะ ตำรวจเลยไม่กล้าเข้ามายุ่ง แต่ตอนนี้ฉันกลัวไหวตัวทัน เอาไงดีวะ
เอางี้ไหมแก เราลองเข้าไปข้างในเพื่อจะได้เก็บหลักฐานเอาไปให้ตำรวจดู
ฉันว่าแบบที่เกดพูดเนี่ยแหละดีละไปกันเถอะแก
คุณลูกค้าคนไหนอยากได้เดรสสีเหลืองนะครับพิมพ์มาเลยนะครับ ดี วาย หนึ่งศูนย์ พิมพ์มาเลยนะครับ ดี วาย หนึ่งศูนย์ นะครับ คุณลูกค้าคนไหนจะรับพิมพ์มาได้เลยนะครับ เอ่อขอบคุณคุณชาลิตานะครับที่เอฟเสื้อตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับผม อ้าว พวกคุณเข้ามาในบ้านผมได้ไงเนี่ย
แก เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ เราแจ้งตำรวจไปแล้วนะ
วันนี้ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะครับขอบคุณครับ สรุปว่ายังไงครับพวกคุณเข้ามาในบ้านผมทำไม
เออ คือ
แกจะเอาไงกันดี
โอ้ยแกก็อย่าเร่งฉันสิจะให้ฉันบอกเขาหรือไงล่ะว่าฉันโทรแจ้งตำรวจว่าเขาเป็นคนขายยา
นี่พวกคุณโทรแจ้งตำรวจหาว่าผมขายยาอย่างนั้นเหรอ
เออ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคุณไม่ได้ขายยา
ถ้าพวกคุณอยากรู้อะไรทำไมพวกคุณไม่ถามผมก่อนล่ะครับ การที่ผมร่ำรวย มันไม่ได้หมายความว่าผมต้องทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเลยนะครับ
ก็ คุณทำตัวลับๆล่อๆไหนจะมีคนมาส่งของรีบรับแล้วก็รีบไป วันๆคุณก็ไม่ออกไปไหนเลยสั่งแต่อาหารมากินที่บ้าน งานการก็ไม่เห็นจะทำ พวกฉันก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าคุณขายยาสิ
คนส่งของเขามาส่งของแล้วเขาก็รีบกลับไป ส่วนที่ผมไม่ออกไปข้างนอกเนี่ย เพราะผมทำธุรกิจออนไลน์ ต้องแพ็คของส่งของให้ลูกค้า การที่คุณตัดสินคนอื่นจากภายนอก มันบ่งบอกถึงความคิดและทัศนคติของพวกคุณ ว่ามันแย่แค่ไหน นี่มันยุคไหนแล้วครับ ถ้าทุกคนบนโลก ตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่ตัวเองเห็นหน้าตาแบบผม คงอยู่บนโลกนี้ไม่ได้แล้วหรอครับ
พวกเราขอโทษจริงๆนะคะ ตอนเนี้ยพวกเรารู้แล้ว ว่าเราไม่ได้ดีพอที่จะตัดสินใคร
พวกผมขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้คุณไม่สบายใจ
พวกเราสำนึกผิดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ถือโทษโกรธพวกคุณหรอก
ขอบคุณค่ะ
ชีวิตจะดี สังคมจะดีเริ่มที่ตัวเธอ เปลี่ยนแปลงได้เสมอ หากว่าเธอรู้ตัวว่าผิด